พระคาถาปลุกพระที่พบเห็น ให้ร่มเย็นเป็นสุขทุกวิถี ให้เบิกบานสำราญจิตทุกชีวี ต่างก็มีเนื้อหาดังต่อไป อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องนักสะสมกันเช่นเคยนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ ซึ่งมีเนื้อหา ที่ดูแล้วดูง่ายนะครับ เป็นพระเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ มีความเก่านะครับ มีก่อนลักษณะจะมีการงอกของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ บนพื้นผิวพระนะครับ ดูแล้วเป็นพระเก่าพระสวยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ พระองค์นี้นะครับก็เป็นพระของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ส่งภาพให้ชมนะครับ แล้วก็อยากนำเสนอนะครับ ก็จัดให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสวยอีกองค์หนึ่งนะครับ เลยนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านให้ได้ชมกันนะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ ที่สมบุกสมบันพอสมควรนะครับ มีการสึกกร่อนนะครับ แบบธรรมชาติ แล้วก็มีการมีวิวัฒนาการของพื้นผิวพระ การงอกของปูนดิบปูนสุกนะครับ ของปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พระเก่านะครับ พระสมเด็จที่มีอายุนะครับ ก็จะมีลักษณะดูง่ายเป็นเช่นนี้ครับสำหรับท่านใดที่มีพระสมเด็จนะครับ พระเก่าพระสวยนะครับ ก็แอดไลน์นะครับ เข้ามาให้ชมกันได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด สี่ แปด ห้า สาม หนึ่ง นะครับ ก็ นำเสนอให้นะครับ แต่ต้องส่ง รูปชัดๆมานะครับ ส่งรูปชัดๆมา แล้วก็จะ ช่วยพิจารณาให้นะครับ องค์ไหนที่ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์น่าดึงดูดนะครับ แล้วก็มีความ เก่าความสวย เป็นพระแท้พระสวยนะครับก็จะ อยากจะนำเสนอในช่อง ของนักสะสมนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ชมภาพกันไปนะครับ ตามพื้นผิวพระนะครับจะมีการ ยุบย่นเหี่ยวนะครับ พื้นผิวพระเป็นจำๆเป็นคลื่นคลื่นนะครับ มีการงอกของ เนื้อพระนะครับ ดูแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอความสุขความสมหวัง จงบังเกิดจงมีแก่ผู้รับชมรับฟังทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ